สวัสดีค่ะ ขอซื้ออาหารโบ้กับปุ๊กปิ๊กหน่อยค่ะ
เอาอันนี้ด้วยนะครับของเล่นเนี่ยครับ
โอ้ได้เลยครับเชิญเข้ามาเลยนะครับ ด้านในมีของให้เลือกซื้อเยอะแยะเลย
พี่เอกดูโบ้ดิยืนหลับเฉยเลย
โบ้ตื่นได้แล้วเรามาซื้อของเข้าบ้านกันแล้วล่ะ
บู
นายอยากจะกินอะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กโบ้ว่าอะไรอ่ะ
โบ้บอกว่าเอากระดูกไปด้วยจะไปแทะเล่น
อ๋อได้เลยได้เลยงั้นพวกเราเอากระดูกแล้วก็อาหารโบ้แล้วก็อาหารปุ๊กปิ๊กด้วยนะคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่อะครับผม
ทั้งหมด20 บาทครับผม
พี่ฝนจ่ายตังค์
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้ผมแถมให้ก็แล้วกันนะครับ
ดีจังเลยนะพี่ฝนได้ของแถมกลับบ้านด้วยอ่ะ
พอดีว่าผมเปิดร้านใหม่นะครับคราวหน้าก็มาซื้อของกันได้เลยนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาอุดหนุนกันอีกนะทุกคน
ไปก่อนนะคะ ร้านนี้ดีชะมัดเลยนะเนี่ย
พี่ฝนเราต้องไปที่บ้านเราก่อนตอนนี้เรายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
เอาแล้วเราสร้างบ้านได้ด้วยเหรอ
เขาว่าสร้างได้นะมีคนคอมเมนต์มาด้วยแหละ
เพื่อนคอมเมนต์มาบอกเหรอว่าเราสร้างได้อ่ะ
อันนี้หรือเปล่านะ
โอ้เขาบอกว่ามีไอเทมมาใหม่อ่ะเป็นบ้านเหรอ
เราต้องสร้างบ้านตรงนี้
เฮ้ย เราเลือกได้เลยหรือเปล่าอ่ะว่าเราจะสร้างตรงไหนอ่ะ
ใช่แล้วเฉพาะตรงที่มีเครื่องหมายบวกเนี่ยเลือกได้เลยเอาตรงนี้เลยไหม
งั้นพี่ฝนเลือกตรงนี้อ่ะพี่เอกที่มีน้ำล้อมรอบเราอยู่บนเกาะส่วนตัว
โหอันนี้น่าจะราคาแพงต้องไปร้านค้า
ราคาแพงงั้นเราก็สร้างบ้านธรรมดาธรรมดาก่อนก็แล้วกันนี่โอ้โหทำไมเร็วขนาดนั้น <laughs> มีแบบนี้ของจริงหรือเปล่า
โอ้โหไวปานวอก เฮ้ยได้ห้องเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่บ้านเราเหรอ
สร้างเสร็จเร็วชะมัดเลย
โอ้ตกใจตื่นเต้นมากเลยขอบอก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีเป็นห้องห้องให้เรานะ
อันนี้เป็นห้องว่างๆแล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องทำการตกแต่งเองนั้นเนี่ย
เราต้องไปซื้ออุปกรณ์มาใส่ห้องนี้น่าจะเป็นห้องครัวพื้นฐาน
แน่นอนอยู่แล้วว่าเนี่ยต้องเป็นห้องครัวเพราะว่ามีตู้เย็น
เฮ้ยเดี๋ยวห้องต่อไปเนี่ยมันเป็นห้องน้ำนะ
ห้องน้ำ
ฮะฉันจองห้องนี้ก่อนได้ไหมอะ
ห้องไหนปุ๊กปิ๊กห้องครัวเหรอ
ห้องน้ำ
นายจะเข้าไปทำอะไรห้องน้ำ <laughs> ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราจะต้องทำการประดับตกแต่งห้องของเราให้สวยแล้วล่ะ
เอาละพี่ฝนเริ่มจากใส่ลายพื้นก่อนเลยเอาห้องนี้นะ
ห้องนี้แหละห้องนี้เป็นห้องอะไรดีอ่ะ
อันนี้น่าจะต้องเป็นห้องกลางห้องพักผ่อน
อ๋อห้องนั่งเล่นน่ะเหรอ
ใช่โอ้โห
พี่ฝนกดสีชมพูไปก่อน
สีชมพูเลยอย่างเดียวที่มองไม่ดีนะ
เอาทำไมอ่ะ
มันชมพูเกินไปใส่ลายลงไปดีกว่า
งั้นพี่ฝนใส่ลายดอกไม้นี่ลายหัวใจก็สวย
ท่าทางจะเลือกยากซะแล้ว
ไว้ อันนี้ก็น่ารัก
เอาอันไหนก็เลือกสักอันหนึ่ง
โอ้ยทั้งวันยังไหว
ทั้งวันยังไหวอะไรเราพอแล้วเดี๋ยวคลิปยาว
อันนี้มันน่ารักมากเลยวะมีโซฟาด้วยงั้นเหรอ
โอ้ได้แค่โซฟาแดงเองเหรอ
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็สวยแล้วเดี๋ยวอันนี้ให้ปุ๊กปิ๊กกับโบ้มาแย่งกันนอน
ฮะให้ปุ๊กปิ๊กกับโบ้แย่งกันนอนเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็มีว้าอันนี้มีดอกไม้ต้นไม้เรามาประดับตกแต่งได้ด้วย
เอาต้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะ
ใช่แล้วเราชอบต้นใหญ่ๆแล้วก็มีต้นไม้แขวนด้วยฉันชอบมากเลยนะขอบอก
อันนี้จะเลื้อยลงมาโดนเราไหม
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายเอาอันไหน
เอาอันไหนก็ได้
ฉันจองสีชมพู
เอาไปเหอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะเอาอย่างอื่นมาใส่ด้วย
นายจะเอาอะไรมาใส่
ฉันอยากได้ปลา
ปลามีที่ไหนล่ะตอนเนี้ย
ไม่มีหมอนปลาเหรอ
ไม่มีนะปุ๊กปิ๊ก
อ๋อฉันว่าจะนอนบนหมอนปลาสักหน่อย
โบ้นายชอบหรือเปล่าเนี่ย
บู
โอ้บ้านใหม่ของเราสวยแล้วดูดีมากเลยอะ
นี่เราต้องใช้ตังค์ซื้อด้วยใช่เปล่า
ไม่รู้อะ
แต่ว่าอันไหนกดได้พี่เอกก็จะเอามาวางใส่ไว้ก่อนนะ
ใส่ไปก่อนนี่เดี๋ยวโอ้มีโต๊ะรูปหัวใจด้วย
เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นโต๊ะกระจกเลยเหรอ
สุดยอด
โอ้โหไม่กล้าเดินเร็วเลยอะ
โอ้ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะอยากมีแบบนี้ที่บ้านจริงๆบ้างจังอ่ะ
โอ้กลัวเดินชนแล้วแตกอ่ะ
โอ้น่ารักมากเลยเดี๋ยวขอปักแจกันก่อน
ฮะโอ้โหเดี๋ยวพอหยิบใส่ได้ใส่
โอ้โห
<laughs> ใส่ไม่ยั้งเลย
คือเขามีให้ฟรีหรือเปล่าอ่ะ
จะเต็มห้องอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอาวางทีวีก่อนวางตรงไหนได้เลยทีเนี้ย
จริงๆทีวีต้องวางตรงนี้เราจะได้นั่งดูนี่เราจะดูยังไงเนี่ย
เอาแล้วก็หันตะแคงข้างกลับไปดูก็ได้
เวลาจะดูทีวีเราต้องหันหลังเหรอ
นี่เดี๋ยววางอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรพรม
อันนี้วางพรมด้วยเหรอ
วางสองฝั่งเลยชอบ
เดินเยอะไปแล้วพี่ฝน
ไม่เป็นไรเยอะๆไว้ก่อนชอบ
บู
นี่พวกปิ๊กนายจองคนละฝั่งเลยก็แล้วกัน
งั้นฉันอยู่ฝั่งเนี้ย
ได้เลยโอ้โห บ้านเราดูอบอุ่นมีสีมีสันขึ้นมาโดยเป็นรูปหัวใจ
สุดยอดไปเลยนะเนี่ยว้าว
โอ้ ไม่อยากจะรู้นะว่าเนี่ยเล่นเกมนี้แล้วแบบมีความสุขมากเลยขอบอก
โอ้โหอย่างนี้แต่งทั้งวันยังไหว
ใช่แล้วนี่เปิดไฟได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยสว่างแล้วหน้าเราไม่มืดแล้วพี่ฝน
โอ้ ตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้น
โอ้สุดยอดเลยไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเกมให้เราตกแต่งได้แบบนี้นะ
โอ้ยดีใจอ่ะดีใจมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นสุดๆไปเลยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตกใจดีใจเกินไปเรายังมีอีกหลายห้องที่เราจะต้องตกแต่งอ่ะ
อ๋อแล้วหยุมหัวฉันมาทำไมเนี่ย
เอานายก็ต้องมาช่วยฉันไง
ฮะให้ฉันทำอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะต้องทำเป็นห้องนอนแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้ยเราอยู่กันตั้ง4 คน
แต่ว่าเรามีพื้นที่จำกัดเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้เตียงสองชั้นนะ
พี่ฝนห้องนั้นพี่เอกเอาสีเขียวอ่ะ
ห้องไหนห้องเนี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่ฝนเอาสีนั้นไปแล้วสีชมพู
ไม่เอาพี่ฝนอยากได้สีฟ้า
เอาสีเขียว
สีเขียวอะไรอีกอะ
เอาเขียวดอกไม้เนี่ยจะได้เหมือนกัน
ไม่เอาสีฟ้า
สีฟ้าทำไมอ่ะ
เอาก็สีฟ้ามันจะได้เข้ากับสีชมพู
สีฟ้าเขากับสีชมพูแล้วพี่เอกไม่มีสีเขียวเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหน้าเดี๋ยวเอาหน้าค่อยแต่งใหม่ก็แล้วกันเนี่ยเอาสีฟ้าไปก่อน
นี่ยังจะแต่งใหม่
เดี๋ยวโอ้ยหน้าตาเหมือนนายเลยปุ๊กปิ๊ก
อ้าวตกลงนี่ห้องฉันใช่เปล่า
ไม่ใช่นายนอนที่ตรงนั้นนะฉันเตรียมไว้ให้อันนี้ห้องนอนของฉัน
อะไรกันเนี่ย
อ๋อฉันล้อเล่นนะปุ๊กปิ๊ก
นี่เอาอะไรมาวางให้มันเยอะไปหมดเลย
อันนี้เขาเรียกว่าโคมไฟ
แล้วจะเอาไฟที่เป็นเทียนเจลมาใส่ทำไมนี่
อันนี้ เอานายรู้ได้ไงว่าเป็นเทียนเจล
ฉันเคยเอามือแหย่เล่นเคยเผาเล่นแล้วมันหอมดี
<laughs> หอมมือนายงั้นเหรอ
เออหอมมากเลยตอนมันไหม้อ่ะ
โอ้สุดยอดไปเลยอย่าทำอย่างนั้นอีกนะปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน
เอาเหรอโอ้โหฉันเห็นแล้วมันก็แปลกๆก็เลยเอามา หอม
นอกจากมีไฟเทียนเจลแล้วนี่มีไฟรูปหัวใจด้วย
มีไฟรูปหัวใจด้วยเหรอ
ใช่แล้วมีเท่าไหร่ฉันติดหมดเลยนี่
โอ้พี่ฝนเราจะนอนกันได้ไหมเนี่ย
เอานี่ไงนอนได้แน่นอนรับรองขอบอก
โอ้โหพี่ฝนขอดูหน่อยดิ
ได้เลยเข้ามาข้างในได้เลย
มานี่เลยโว้
เป็นไงบ้างอะ
บู
นี่อยากจะบอกว่าพี่ฝนติดไฟเยอะมาก
สว่างเลยอ้าวโบ้ไปนอนซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหน
<laughs> ฉันจะนอนข้างบน
ไม่ได้หรอกไม่มีทาง
ทำไมจะไม่มีทางขึ้นแล้ว
นี่มันที่นอนของฉันต่างหากล่ะปุ๊กปิ๊ก
พี่เอกพี่ฝนก็ไปนอนข้างนอกนี่
ปัดโธ่เอ้ย
<laughs> โอ้โหแน่นอนจริงๆสองตัวนี้มาถึงกระโดดขึ้นก่อนเลยนะ
อย่างนี้ทุกทีเลยนะเนี่ย
เฮ้ย